กระจกเต็มเลย รถอะไรกับรถอะไรชนกัน
รถไอ้นี่ครับรถ รถล่อง
รถล่อง
ครับ
กับอะไร
น้องเขาขนข้าวมาหวานจอดเฉยๆรถชนตูด
ใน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 รถในรถขนข้าว
รถข้าวไปแล้ว
อ๋อรถขนข้าวเอาไปแล้ว
ครับ
อ๋อแสดงว่านี่ชนท้าย
ใช่ไม่เชิงกับท้ายหรอกมันแก้มแก้มขวามั้งเนาะ
คันนี้เป็นคนชน อืม ไม่มีคนเจ็บเนาะ
วันนี้วันมาคะ
เออ มาคะนำ รถอะไรเอ่ย โอ้เอ่อรถชชนกับรถขนข้าว อืม จะลงไปดูก่อน เป็นไรมากไหม แถวนี้นะบ่อยมากมีรถชนกันเนี่ย ก็ข้างหน้ายับเยินนะ โอ้ย โอ้
วิ่งเลยวะ แกก็ให้ขับไปเที่ยวเราก็จะไป รออยู่นี่แหละโอ้
อืม
โอ้ยหน้าหน้าพระหน้ากรันตอนนั้นหลังต้องห่วงกันมี เนี่ยพานแม่งหมดเลยก็ตุยแบบ ไม่ได้วิ่ง งานเยอะบอกดาบอุ้ยโดนแดด
ถุงลมทำงานอยู่
พวกเขาเลย ประมาณตีห้ามามาแบบฟ้ากำลังแจ้ง
อ๋อ อ๋อ ชนตีห้าครึ่ง
ส่งเหมือนส่งมาแล้ว
เยี่ยม
ออกไม่ทันเห็นอยู่
ไอ้ยกอยู่ตรงหนองจอกแม่ง
อ๋อ
ไอ้ตรงสะพานน่ะ มุดไปใต้สะพานแม่งอู้ กระป๋า แม่งมหาศาลเลยเหี้ยแบบ
ถุงลมทำงาน ชน ชนตรงนี้ แต่ว่ามันกระเด้งไปถึงตรงนู้น